ก็สวัสดีนะครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับครัวรินฟินเวอร์นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาผัดกะเพรานะครับ ก็ส่วนมากคนเราก็จะนึกถึงก่อนนะครับว่าอาหารง่ายๆนะครับ นึกอะไรไม่ออกก็ผัดกะเพรานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาผัดกะเพราภูเขาไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าส่วนประกอบมันมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีหมูบดนะครับ อันนี้ผมประมาณครึ่งโลนะครับ แล้วก็ใบกะเพรานะครับ แล้วก็ซอสหอย แล้วก็พริกแดงนะครับ แล้วก็พริกแห้ง แล้วก็กระเทียมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ เดี๋ยวเรารอน้ำมัน พอกระทะเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่ไข่ลงไปครับ แล้วก็ตอกไข่ลงไปอีกนะครับ อันนี้เราก็ทอดไข่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตักใส่จานไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตำพริกกันเลยนะครับ อันดับแรกเราใส่กระเทียมลงไปก่อนนะครับ เพื่อนๆแล้วก็ตำ แล้วก็ตามด้วยพริกครับ ก็กดไปครับตำ ก็โอเคนะครับ เพื่อนๆพริกแหลกแล้ว เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยนะครับ ก็เรามาเริ่มผัดกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ กระทะเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่พริก ใส่ลงไปเลยครับ ผัดจนให้มันหอมนะครับ พริกแห้งกับอันนี้มันก็จะหอมนะครับ เวลาเราผัดนะครับ ให้เหลืองๆสักหน่อยนะครับ พอเหลืองได้ที่นะครับ เราก็ใส่หมู ลงไปเลยครับ ผัดกะเพรานี้ต้องฉุนนะครับ แล้วก็ ผัดไปเลยครับ คนไปเลย แล้วก็จะใส่ น้ำล้างครกนะครับ ลงไปนะครับเพื่อนๆ ผัดต่อเลยครับ พอหมูเริ่มสุกเราก็มาปรุงกันเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เราก็ใส่ผงชูรส ผงนัวนะครับ ลงไปเลยนะครับ ก็ถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็ใส่น้ำตาลก็ได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้เราผมใส่น้ำตาลไป ครึ่งช้อนครับสักนิดนึงนะครับ ก็ น้ำมันหอยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ น้ำมันหอย แล้วก็ ซอสปรุงรสนะครับ ใส่ไปหน่อยนึง แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับก็ถ้าใครชอบแบบแห้งๆก็ผัดอีกหน่อยนึงก็ได้นะครับจนกว่าจะแห้งนะครับแต่ว่า ผมชอบแบบมีน้ำหน่อยครับเวลาคลุกข้าวมันจะอร่อยนะครับก็จะใส่ ใบกะเพรานะครับลงไปเลย เราก็ปรุงตามใจเราเลยครับเราชอบรสไหนรสชาติแบบไหนนะครับ ใส่ใบกะเพราเข้าไปแล้วก็จะหอมนะครับ กลิ่นหอมของใบกะเพราครับ แค่นี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจัดใส่จานกันเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา ตัก ราดข้าวกันเลยนะครับ ก็เราก็จัดใส่จานเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เสร็จแล้วนะครับ ผัดกะเพรา ภูเขาไฟลาวานะครับ ก็ลองทำตามกันดูนะครับเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเรามาทานกันเลยครับ